พวกเราสีชมพู โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ ขอสดุดี 15 วีรชนทหารกล้า ผู้สละชีพเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว แม้ตัวดับสูญ แต่เกียรติภูมิจะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ แม้ร่างดับสลาย แต่เกียรติภูมิยังคงสถิตอยู่เหนือแผ่นดินไทย ขอสดุดี 15 วีรบุรุษทหารกล้า แห่งกองทัพบกไทย ผู้สละชีพเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทย จากการรุกรานในสมรภูมิแดนไทย เขาเขียนผิดนี่นะ เดี๋ยวดูนิดนึง จากการรุกรานในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชา ทุกหยาดเลือดที่หลั่งลง ทุกหยาดเลือดที่หลั่งลงไม่สูญเปล่า ทุกชีวิตที่ปลิดไป คือคำประกาศแห่งศักดิ์ศรีว่า ดินแดนนี้ไม่มีวันยอมจำนน แม้เวลาจะผ่านผัน ขออภัยครับ แม้เวลาจะผันผ่าน แต่ความกล้าหาญ ความเสียสละ และจงรักภักดีของพวกเขา ขออภัยครับ และจงรักภักดีของพวกเขา จะประทับอยู่ในหัวใจคนไทย ตราบนิจนิรันดร์ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร